เรามาอัปเดตนะคะทองคำกันสักนิดนะคะในสัปดาห์นี้ก็คือสัปดาห์ที่วันที่นะคะ20 เดือน 8 กันนะคะมันสัปดาห์ที่ 3 เนาะอ่ะทองคำนะคะเป็นยังไงกันบ้างเนาะไปดู week กันก่อนเลย week นะคะทุกคนก็ยังคงลงเต็มแท่งนะคะลงเต็มแท่ง เรามาวัดกันสักนิดนึงก็ว่าระยะนะคะของการ <coughs> วิ่งของเขาเนี่ยมีโอกาสลงมาที่เท่าไหร่ได้บ้างนะคะ แน่นอนจุดเบรกจุดแรกนะคะก็จะเป็น 78.6 78.6 เนาะก็จะเป็นโซนนี้นะคะจะเป็นโซนนี้ต่อไปก็จะเป็นโซนด้านล่างเลยนะคะถ้า 78.6 เอาไม่อยู่เนาะก็จะเป็นโซนแนวรับด้านล่างเลยนะคะที่เป็นแนวรับ week นะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราลบกันนิดนึง สิ่งที่สังเกตนะคะตอนนี้เนาะ ข้อควรระวังนะคะมีข้อควรระวังนะ ก็คือในส่วนของ time frame ย่อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น มีการหลุดลงมานะคะมีการหลุดลงมาก็ยังคงเป็นเต็มแท่งเต็มแท่งอยู่ แท่งนี้ลงเต็มแท่งแท่งนี้ลงเต็มแท่งนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะก็มีโอกาสย่อขึ้นกลับไปนิดหน่อย แล้วก็ลงต่อนะคะอันนี้คือ pattern ที่ volume ของ peak นะคะที่บอกเราไว้เนาะอ่ะต่อไปนะคะย่อย time frame กันสักนิดนึงนะคะ ใน time frame ใหญ่เนี่ยเขาก็ยังไม่หลุด low ของการทำเทรนขาขึ้นนะใน time frame day และ time frame week นะคะก็ยังไม่ทำ หลุด low นะคะซึ่งถ้าหลุด low ก็คือต้องหลุดตรงนี้นะคะอันนี้เป็นการพักตัวเฉยๆของ time frame day นะคะซึ่ง time frame week เนี่ยยังคงแบบ ไหลลงอยู่นะคะมีการแบบเหมือนพักเอาแรงแล้วก็ลงต่อนะคะอันนี้คือลักษณะ pattern ที่เขาบอกเราไว้ณตอนนี้นะคะทีนี้อยากให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นิดนึง ใน time frame day เนี่ยสิ่งที่เขาไหลลงมานะคะ ตรงนี้ <coughs> ค่อนข้างหมดแรงค่อนข้างหมดแรงเนาะ หมดแรงหมดแรงแล้วอะนะคะดังนั้นการหมดแรงครั้งนี้นะคะเขาก็มีโอกาส ที่จะพักตัวนะคะทีนี้การพักตัวเขาไปในตรงไหนได้บ้างนะคะ แน่นอนตรงนี้ก็คือยังเป็นคงเป็นไส้เนาะ <coughs> ยังคงเป็นโซนไส้นะคะของ1 ชั่วโมงอยู่เอ้ยไม่ใช่ของ day อยู่นะคะของ day demand นะคะการใช้ demand ที่ดีคือต้องใช้ demand เต็มกรอบ ซึ่งเขาก็หลุด นัยยะของโซนปัจจุบันนะคะลงมาแล้วก็มาใช้โซนอดีตนะคะตอนนี้มาใช้โซนอดีต โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่เขามีโอกาสลงมาพักตัวนะคะลงมาพักตัวก็อันนี้ก็จะเป็น 76.8 นะคะจากการกลาง ของ week เนาะ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดี นะคะ ประมาณ 66 63 ช่วงนี้เนาะเป็นโซนที่ รอ buy ได้เลยนะคะ รอ buy เป็นการ buy ที่อาจจะมาสร้างนะคะ ถ้าหลุดลงมาได้ก็สร้าง แล้วก็จากต้านเป็นรับ แล้วก็อาจจะลงมาแบบนี้ทรงนะคะ ดังนั้นพฤติกรรมของพฤติกรรมราคาทุกๆ พฤติกรรมเนาะ อยากให้ทุกคนสังเกตดีๆเนาะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้ day กำลังหมดแรงนะคะ นั่นแสดงว่า week มีแรงลงต่อ แต่ day หมดแรงลง ก็อาจจะพักตัวก่อนนะคะ ไปย่อย 4 ชั่วโมงกันสักนิด <coughs> ห้ามลืมแนวนี้เนาะ แนวนี้ก็เป็นแนวที่แบบ ใช้งานกันอยู่นะคะ ใช้งานกันอยู่ ดังนั้นเราตีเส้นไว้แล้วเรียบร้อย เห็นไหมพฤติกรรมของเขาเขาวิ่งแบบหมดแรง แต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็น pattern ที่ บอกอยู่ว่ามีแรงลงเนาะมีแรงลง มีแรงลงจากอะไรนะคะ มีแรงลงจาก คู่นี้ มีแรงลงจากคู่นี้อยู่นะคะ ก็คือ engulfing นั่นเอง แต่พฤติกรรมของราคาตรงนี้อาจจะมีการ ย่อตัวขึ้นไป แล้วอาจจะลงต่อนะคะ อันนี้ก็ ในสัปดาห์หน้านะคะ แสดงว่ายังไงยังไงเขาก็มีโอกาสย่อตัว ยังไงก็มีโอกาสย่อตัว ดังนั้นเราหาโซน sell กัน เสียงอาจแปลกๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าไม่อัปเดตก็พลาดโอกาสช็อตดีๆนะคะ ก็มาอัปเดตกันสักนิดนึง มาหาโซน sell กันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแนวต้านของ 1 ชั่วโมง นะคะ ต่อไปก็คือ โซนนี้ก็จะเป็นโซนต้านด้วยแล้วก็ supply ด้วย นะคะ ย่อยขึ้นไปเลยตามแนวรับแนวต้านนะคะ ตามแนวรับแนวต้านต่างๆ ซึ่งถามว่าเขามีโอกาสขึ้นไปถึงแนวด้านบนไหม ก็ยากอยู่ ก็ยากอยู่ เพราะว่าเอาให้สวยก็คือตรงนี้ เพราะตรงนี้มี supply ด้วย แล้วก็มี แนวต้านด้วยนะคะ มี supply ด้วย อันนี้คือ 1 ชั่วโมง ต้านนี้ก็ถือว่ายังเป็นต้านที่ มีสร้างไว้แข่งนะของ 15 นาทีนะคะ <coughs> ดังนั้น เขาก็อาจจะมีการ สร้าง ถ้าหลุดต้านนี้ได้นะ ถ้าหลุดต้านนี้ได้นะ ก็ตรงนี้ก็อาจจะ sideway สักพักถึงจะลงนะคะ อันนี้ต้องสังเกตราคากันดีๆ เพราะห้ามลืมว่าโซนนี้เป็น supply ของ 1 ชั่วโมง เนาะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาเราเข้าออเดอร์กัน ก็ใครเก็บชัวร์ ก็ลงมาตรงนี้ supply ปุ๊บลงมาตรงนี้ก็เก็บชัวร์ เก็บชัวร์กี่จุด 700 กว่าจุด นะคะก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ขี้เหร่นะคะ ไม่ขี้เหร่ โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้น ใครเล่น ก็ห้ามลืมโฟกัสของ time frame ใหญ่นะคะ ว่าเขามีแนวโน้มยังไง เพื่อไม่ให้พลาดโอกาส ในการควบคุมพอร์ตของเรานะคะ ไม่ให้เกิดความอันตราย นะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ดู volume กันสักนิด week บอก volume อะไร นะคะเทรนก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็น รับ week ที่มีโอกาสลงมาถึง แต่ต้องติดโซนนี้ก่อนนะคะ เพราะโซนนี้คือ 78.6 นะคะ ตรงนี้เป็น 78.6 ติดก่อน แล้วค่อยลงมาด้านล่างนะคะ ติดโซน 78.6 ก็ต้องรอดูเขาสร้างโซน ที่แบบชัดเจนไหมว่าอาจจะเกิดการกลับตัว ถ้ามีโอกาสการเกิดการกลับตัว นั่นแสดงว่าก็ลงมาไม่ถึงรับ week ด้านล่างนี้นะคะ ตรงนี้สวยนะ เพราะว่าถ้าตรงนี้ก็กลางโซนใหญ่ อยู่ใกล้ๆกับ 61.8 นี่โซนนี้ สังเกตดีๆนะคะ ตีเส้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นกรอบราคา buy เนาะ เอาหลุดลงมาข้างล่างได้นะ ดังนั้นเมื่อมาถึง 78.6 เราก็ต้อง สังเกตพฤติกรรมแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสกลับตัวก็ลงมาไม่ถึงเนาะ แต่ถ้าไม่ก็ตามพฤติกรรมไหลต่อก็ถึงนะคะ ก็ดูแท่ง week กัน เพราะว่า week ลงมาเต็มแท่ง3แท่งละ แต่ตอนนี้นะคะ หน้าได้เปรียบของเขาก็ยังคงเป็นขา sell หน้าได้เปรียบนะคะ ก็ยังคงเป็นขา sell ยังไม่สร้างพฤติกรรมของการกลับตัวขาขึ้นนะคะ ใครที่แบบวางแผนการเทรดกัน ใครพอร์ต ขนาดแบบพันเหรียญ เราก็ควรเล่น หน้าได้เปรียบกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะมีการ ก่อสร้าง pattern การกลับตัวที่ชัดเจน แล้วเราค่อยว่ากันในเรื่องของขาขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นเด้งไป sell เด้งไป sell อันนี้ก็เก็บได้ดีกว่านะคะ ตามแรง เวลาเราเล่นตามแรงโอกาสการทำกำไรได้ก็สูงกว่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ตอนท้ายเนาะก็ให้เล่นตามหน้าได้เปรียบนะคะ เราก็จะเก็บกำไรได้ตลอดเลยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ